พื่อนๆ วิดีโอนี้เพชรยังอยู่ที่เซาท์จาการ์ตาอยู่เลยค่ะ วันนี้เพชรมาที่ไหนส่วนไหนของจาการ์ตา ตามไปดูด้วยกันเลยค่ะ ว้าว นี่มันเป็นศูนย์รวมของร้านอาหารหรือยังไงคะเนี่ยเพื่อนๆ วันนี้นะคะเพชรมาเยือน Kasablanka ค่ะ ตอนนี้นะคะเพชรก็ยืนอยู่ที่เซ็นทรัลล็อบบี้แล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยว่าที่นี่มีอะไรที่น่าสนใจบ้างในห้างแห่งนี้ไปด้วยกันเลยค่ะ มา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 ว้าว เริ่มเดินเข้ามานะคะ ก็น่าตื่นเต้น อ่า ตรงนี้มี security check เดี๋ยวตรวจกระเป๋าก่อนนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้เลย
สิ่งแรกที่มองเห็นในหน้าห้างแห่งนี้ก็คือร้านอาหารมากมายเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเดินไปดูด้านในพร้อมกันเลยค่ะ
ว้าว สิ่งแรกเลยนะคะที่ชอบตรงนี้ก็คือ ประตูอัตโนมัติค่ะเพื่อนๆ กระจกใสกริ้ง ว้าว สิ่งแรกที่เห็นเลยนะคะ Food Society Little Tokyo ค่ะเพื่อนๆ พอเข้ามานะคะ ก็มีบันไดเลื่อนเลยค่ะตรงกลาง เดี๋ยวเพชรจะไปทางเลี้ยวแรกเลยนะคะ เลี้ยวซ้ายไปค่ะตรงนี้เพื่อนๆ ไปดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจ
Kota Bangka แห่งนี้เป็นห้างสรรพสินค้าที่มีขนาดใหญ่ที่มีร้านค้าหลากหลาย ตั้งแต่ระดับกลางจนถึงระดับสูง ครบครันในที่นี้ที่เดียว
ตรงหน้านะคะ ร้านจิรดาจะมาเปิดที่นี่เร็วๆนี้ ว้าว ขอแนะนำเลยค่ะ นี่คือร้านอาหารไทยที่ใกล้เคียงกับเมืองไทยมากที่สุดเลย ขวามือนะคะก็เป็นชุดสไตล์อินโดนีเซียนะคะ เรียกว่าชุดอะไรนะ เรียกไม่ถูกเลยค่ะเพื่อนๆ ชุดประจำชาติของอินโดนีเซียค่ะ
ห้าง Kota Kasablanka เปิดบริการมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ตอนนี้ก็รวมทั้งหมด สิบเอ็ด ปีด้วยกันแล้วค่ะ เป็นห้างที่บอกว่าเลยว่าใหญ่แล้วก็ตั้งอยู่ใจกลางจาการ์ตาอินโดนีเซีย มีคนนับร้านที่มาเยือนที่นี่นะคะ ในวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดพิเศษในประเทศอินโดนีเซีย ผู้คนหลากหลายทั่วหน้ามีทั้ง high class แล้วก็ชั้นใต้ดินมีซูเปอร์มาร์เก็ตสินค้าราคาถูกอยู่ด้วย ส่วนสินค้าที่จะมาจำหน่ายที่นี่ก็จะมีอีเวนต์วนกันไปค่ะ อย่างวันนี้ที่เพชรมาก็จะเป็นเทศกาลผ้าบูติกของอินโดนีเซีย
เดินขึ้นมาชั้นสองนะคะเพื่อนๆ ว้าว นี่มันเป็นศูนย์รวมของร้านอาหารหรือยังไงคะเนี่ยเพื่อนๆ มาดูกันชัดๆเลยต้นด้วยด้านขวานะคะเพื่อนๆ ร้านอาหารมากมายเลย สิงคโปร์นะคะ เจแปน ญี่ปุ่น ชาบูค่ะ โตเกียว ว้าว ร้านนี้เป็นโคเรียค่ะ มีหมูขายด้วย แล้วก็ร้านอาหารอินโดค่ะ โอ้โห ด้านซ้ายนี่เป็นร้านอาหารจีนค่ะเพื่อนๆ ว้าว
พื้นที่ลานกิจกรรมตรงหน้าของเรานี่นะคะ จะมีการแสดงดนตรีสดในบางครั้ง มีช่วงเวลาที่จัดไว้ เป็นเสียงดนตรีบางครั้งก็มีการเล่นเปียโนแสดงสด ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทำให้เดินห้างแล้วรู้สึกเพลิดเพลินใจเป็นยิ่งนักค่ะ
ลานี้นะคะเป็นวันพุธนะคะเพื่อนๆ เวลาบ่ายสองโมงครึ่งนะคะ แต่ว่าร้านอาหารนะคะ ห้างนี้ยังเต็มไปด้วยผู้คนค่ะเพื่อนๆ ว้าว ตื่นเต้นซะแล้ว เดี๋ยวไปดูทางด้านซ้ายกันค่ะ ปัญหาหนึ่งอย่างที่เกิดตอนนี้นะคะ ห้างนี้เดินแล้วหลงค่ะเพื่อนๆ คือมีทั้งแยกซ้ายแยกขวา ทางเดินอ้อมทางขึ้นทางลงนะคะ ตอนนี้ท่าทางจะหลงแล้วค่ะเพื่อนๆ โอ้โห ร้านขายจิวเวลรี่ โอ้โห ไม่รู้จะไปทางไหนเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ ว้าว เริ่มหิวแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่า เพชรจะจบด้วยร้านไหนในจาการ์ตานะคะ ในคาซาบังกาแห่งนี้ ไปด้วยกันเลยค่ะ
เดินอยู่สักพักก็มาสังเกตร้านตรงหน้านี้ค่ะ เป็นคิวยาวมาก แปลกใจมากเลยค่ะ ว่าร้านนี้เขาต่อคิวทำอะไรกันในห้างสรรพสินค้านี้มีโรงหนังโรงภาพยนตร์ด้วยค่ะเพื่อนๆ การช้อปปิ้งที่นี่ก็มีให้เลือกมากมายไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ ร้านกาแฟ ร้านอาหารเสื้อผ้ากีฬา รวมไปถึงเสื้อผ้าที่ทันสมัยยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะเพื่อนๆ ตรงหน้าของเราเป็นร้านกิจกรรมกลางแจ้งค่ะ เป็นร้านบาสเกตบอลตั้งอยู่กลางห้างเลย รวมทั้งห้างนี้ยังรายล้อมไปด้วยอพาร์ตเมนต์หรูหราและทำการเชื่อมต่อทางเดินเข้ากับอพาร์ตเมนต์ต่างๆ เพิ่มความสะดวกสบายความหรูหราให้กับผู้พักอาศัยในย่านนี้เป็นอย่างยิ่ง
เพื่อนคะ ตอนนี้เพชรมานั่งอยู่ร้านอาหารตรงลานโล่งๆของห้างเลยนะคะ ชื่อร้านว่า ซูชิ ชื่อร้านนี้จ้ะ <laughs> เพชรเจอปัญหาหนึ่งอย่างแล้วค่ะเพื่อนๆ ร้านอาหารรับแต่บัตรเดบิต เครดิตการ์ด e-wallet แล้วก็ คิว อาร์ นะคะเพื่อนๆ ไม่รับเงินสด นี่คือปัญหาของนักท่องเที่ยว ที่มีแต่เงินสดนะคะ
ข้อดีของห้างสรรพสินค้านี้คือมาที่เดียวจบทุกอย่างมีทุกอย่างบริการร้านอาหารร้านกาแฟช้อปปิ้งซูเปอร์มาร์เก็ตรวมทั้งสันทนาการต่างๆ ข้อเสียของห้างแห่งนี้ก็คือการจราจรช่วงเย็นหรือว่าเสาร์อาทิตย์ติดขัดเป็นอย่างมากค่ะ เพราะว่าห้างนี้เป็นห้างที่มีความนิยมสูง เป็นอีกหนึ่งห้างใหญ่ที่ผู้คนหลั่งไหลกันเข้ามารวมทั้งมีอาคารที่อยู่อาศัยประมาณเกือบสิบตึกอะค่ะเพื่อนๆที่อยู่ด้านหลังของห้างสรรพสินค้าแห่งนี้ รวมทั้งสำนักงานออฟฟิศต่างๆก็อยู่ในย่านนี้มากมายทำให้ตอนเย็นเต็มไปด้วยผู้คน และการจราจรที่หนาแน่น ทั้งหมดนี้ก็คือ Kota Kasablanka เซาท์จาการ์ตา อินโดนีเซีย ขอให้ทุกท่านมีแต่รอยยิ้มที่สดใสแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย